หมอนฝันดี หากคุณมีอาการ ปวดหลัง ปวดคอ นอนไม่หลับ นอนกรน ภูมิแพ้ เราแนะนำให้คุณเปลี่ยนหมอนเถอะค่ะ มาใช้หมอนยางพาราเถอะ ยางพาราราคาหลักพันซื้อไม่ไหว มาที่ร้านปอรุ่งเรืองเฟอร์นิเจอร์สิคะ ถ้าคุณมีปัญหานอนไม่หลับ นอนกรน หลับไม่สนิท ปวดคอ ปวดบ่า ปวดหลัง เปลี่ยนเป็นหมอนยางพาราเถอะค่ะ หลับยากพลิกไปพลิกมา หาล็อกสบายก็ไม่เจอ ตื่นมาทำให้รู้สึกอ่อนเพลียไม่ดีแน่ๆค่ะ หมอนยางพาราที่ร้านเรารุ่นหลับสบาย ลดความร้อน ลดความอับชื้น ระบายอากาศได้ดีมาก ป้องกันไรฝุ่น แบคทีเรีย สาเหตุที่จะทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ หมอนยางพาราที่ร้านเราจะเป็นยางพาราแท้ๆไม่ผสมเลยนะคะ ใช้น้ำยางพาราล้วน และยังเป็นน้ำยางพาราเกรด A พรีเมียมจากทางภาคใต้ของไทยค่ะ ผลิตโดยโรงงานของคนไทย ไม่ใช่ของนำเข้านะคะ หมอนยางพาราแท้คุณภาพดีเยี่ยมในราคาที่เอื้อมถึงมาแล้วค่ะ หมอนที่ร้านเรายังแถมมาด้วยปลอกหมอนที่สามารถถอดออกซักทำความสะอาดและก็ป้องกันไรฝุ่นได้ด้วยค่ะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่วัยรุ่นไม่ควรพลาดเลยก็คือ หมอนยางพาราช่วยลดเชื้อแบคทีเรียที่จะทำให้เกิดสิว ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของวัยรุ่นเลยค่ะ ไม่ควรพลาดเลยจริงๆค่ะ ลงทุนกับหมอน เพื่อการนอนที่ดีกว่าของเราเถอะนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถทักแชทและก็ inbox มาสอบถามราคาที่เพจได้เลยค่ะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลยนะคะ